เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มาสอนคณิตศาสตร์เด็กๆอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการบวกเลขตามแนวนอนนะคะ เมื่อวานเราเรียนแนวตั้งไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูแนวนอนนะคะ คราวนี้จะเป็นเลขสองหลักนักเรียนดู สองกับห้า ก็คือ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ บวกกับ สิบสี่ นักเรียนทำสะพานโค้งให้คุณครูก่อนนะคะ ทำสะพานลอยเลย จากเลขห้าไปหาเลขสี่ เลขห้าก็คือหลักหน่วยใช่ค่ะ เลขสี่ก็คือหลักหน่วย นักเรียนก็ทำสะพานโค้งจากเลขห้าไปหาเลขสี่ก่อนนะคะ คือหลักหน่วย แล้วนักเรียนก็คิดนะคะ เอาเลยไว้ในใจลูกคิดหลักหน่วยก่อน เอาห้าไว้ในใจ ชูขึ้นมากี่นิ้วลูก สี่นิ้ว ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า เอาไปใส่ที่หลักอะไรลูก ใช่ค่ะ ใส่ที่หลักหน่วยเลยนะคะ แล้วคราวนี้เราก็มาคิดที่ไม่มีสะพานลอย ไม่มีสะพานโค้ง ก็คือหลักสิบใช่ไหมคะ เลขอะไรกับเลขอะไรลูก ใช่ค่ะ เลขสองกับเลขหนึ่งนะคะ ไม่มีสะพานก็คือหลักสิบนะคะ เอาสองไว้ในใจ ชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว สองแล้ว สาม ก็ใส่ที่หลักสิบ เห็นไหมคะ คำตอบก็คือ สามสิบเก้า นะคะ พอข้อต่อไป เด็กๆลองทำนะคะ แต่ก่อนที่จะคิดนะคะ นักเรียนทำสะพานโค้งให้หมดก่อนนะคะ สะพานโค้งจากหลักหน่วยไปหาหลักหน่วยทุกข้อเลยนะลูกนะ เลขหกกับเลขอะไรลูก ค่ะ จากเลขสองนะคะ เลขหกกับเลขสองนะคะ นักเรียนก็คิด เอาหกไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้วใช่ไหมคะ หกแล้ว เจ็ด แปด ก็ใส่ที่หลักอะไรลูก ใช่ ใส่ที่หลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วตัวที่ไม่มีสะพานโค้งนี่เรียนจำไว้ มันก็ต้องเป็นหลักสิบนะคะ ก็คิดหลักสิบไปใส่ในช่องหลักสิบนะคะ แต่ก่อนนักเรียนทำอย่าลืมนะ นักเรียนทำสะพานให้ครูให้หมดเลยนะคะ จนถึงสิบข้อนะคะ สะพานโค้งจากหลักหน่วยไปหาหลักหน่วยนะคะ ลองทำดูนะคะ ให้หมดสิบข้อเลย แล้วทำส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนภาษาไทยกันนะคะ จงแจกรูปคำต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง แมว มอ แอ วอ แมว ข้อสอง แสง สอ แอ งอ อ่านว่าแสงนะคะ ข้อไปข้อต่อไปข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ เด็กๆไปลองไปทำดูนะคะ แจกรูปคำเหมือนที่คุณครูอธิบายเลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อย่าลืมทำมาส่งคุณครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษกันต่อเลยนะคะ วันนี้จงเขียนเรียงตัวอักษรให้ถูกต้องนะลูกนะ คุณครูเขียนไว้แต่มันผิด มันสับไปสับมาใช่ไหมคะ เด็กๆ โอ้ยคุณครูทำไมเขียนผิดแบบนี้นะคะ เด็กๆเขียนใหม่ให้คุณครูได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ นักเรียนเรียงให้คุณครูใหม่นะคะ คุณครูโอ้ยสอนมาแล้วสับสนหมดเลยเนอะลูกเนาะ เขียนไม่ถูกเลย เด็กๆช่วยคุณครูหน่อยนะคะ ข้อหนึ่งกระป๋อง กระป๋องทำไมคุณครูงามเขียนแบบนี้เนี่ย T N I เฮ้ยมันใช่เหรอลูก เนาะไม่ใช่นะคะ หนูเขียนให้คุณครูใหม่สิคะว่ากระป๋องมีตัวอะไรบ้าง ไหนเราลองมาสะกดกันสิคะ ค่ะ T I N tin กระป๋องใช่ไหมคะ หนูก็เรียงให้คุณครูใหม่นะคะ เป็น T I N tin นะคะ ต่อไปข้อสองเข็มหมุด คุณครูมี N I P ไม่ถูกต้องเลย นักเรียนเขียนใหม่สิคะ ไหนลองสะกดก่อนนะคะ P I N pin เข็มหมุดนะคะ นักเรียนเรียงให้คุณครูใหม่เลยนะคะ ข้อสามชนะ คุณครูมี I W N โอ้ยผิดอีกแล้วครูงามนี่นะคะ นักเรียนเรียงใหม่สิคะ ลองสะกดก่อนนะ ค่ะ W I N win ชนะนะคะคำที่สี่ผอม ผอมคุณครูมี H T N I ไม่ถูกต้องเลย เด็กๆช่วยคุณครูสะกดก่อนสิคะ ค่ะ T H I N thin แปลว่า ผอมนะคะ ต่อไปข้อห้าเสื่อ เสื่อคุณครูมี M T A ไม่ถูกต้อง นักเรียนสะกดสิคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ M A T mat เสื่อนะคะคำที่หกถังขยะ I N B ไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนเรียงใหม่สะกดก่อนนะ ถูกต้องค่ะ B I N bin นะคะ แปลว่าถังขยะนะคะ ข้อเจ็ดกระทะ กระทะก็ไม่ถูกต้องอีกแล้วนั้นสะกดกระทะสิคะภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง ค่ะ P A N pan กระทะนะคะ ข้อแปดแม่ไก่ แม่ไก่ใช่ N E H ไหมคะ ค่ะ ไม่ใช่นะคะ เด็กๆสะกดก่อน ค่ะ H E N hen แม่ไก่นะคะคำที่เก้าคนผู้ชาย คนผู้ชายของคุณครูมี A N M โอ้ยมันใช่ที่ไหนครับคุณครูมันไม่ใช่ค่ะนะคะ เด็กๆสะกดซิสะกดที่ถูกต้องเป็นยังไง ค่ะ M A N man คนผู้ชายนะคะคำสุดท้ายคำที่สิบปากกา ปากกาคุณครูมี N E P โอ้ยไม่ใช่อีกแล้วนะคะ ไหนสะกดคำที่ถูกต้องสิลูก ค่ะคำที่ถูกต้องคือ P E N pen ปากกานะคะ เด็กๆลองช่วยสะกดคำใหม่ให้คุณครูนะคะ แล้วเขียนใหม่ให้คุณครูด้วยนะคะ นักเรียนเขียนแบบคุณครูงามก่อนนะคะ แล้วก็เขียนถูกต้องให้คุณครูด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย